สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สาวัตถิยังวิหารติเชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะอาราเม ตัตระโข ภควาภิกขุอามันเตสิ ภิกขโวติ ภัททันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสระ มารัตถายะเอกาทัสสานิสังสาปาติกังขากัตเมเอกาทัสสะ สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินปาปกังสุปินังปัสสติ มนุสานังปิโยโหติอมนุสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสะ อคิวาวิสังวาสัทถังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปสีทติอสัมมุนโหการังกโรติอุตริงอปติวิชันโต พมโลกุปโคโหติเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสมารัตถายะอิเมเอกาทัสสานิสังสาปาติกังขา อัตถิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุติอิเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอระ อริยาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเทวาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิยายาทิสายาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายาภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาภูตาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาภูตาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาภูตาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาภูตาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคลาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปุรัตถิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุตรายะทิสายะอิทิโยอเวลาอพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพะทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวลาอพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาหิติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ
แม่ ขนมถังแตกหนูอ่ะ
พัชชาแม่สวดมนต์อยู่ไปรอแม่อยู่ข้างล่างก่อน
ขนมถังแตกหนูอ่ะ
แม่ไม่รู้ค่ะ
ตีนไก่ยังเหลืออยู่นะ
สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพหิตถิมายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะ ทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีระนังวัจเจตวาอปีระนายะอุปคาตังวัจเจตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเจตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัจเจตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัจเจตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวลิโนโหตุมาเวลิโนสุขิโนโหตุมา ทุกขิโนสุขิตตาโหตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัตหากาเลหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมัง เจตายติติเจโตสัพพพยาปาทาปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิทัติตา สิบเก้าเทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะ เตเชนะลักขังพันธมิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวพร้อมวัตถุ มงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ